สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง Pumpui Channel อ่าวันนี้เราจะมากินของที่เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันเป็นยังไงกันนั้นไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ของชิ้นแรกเลยนะคะ ซึ่งจะเปรียบเทียบยาคูกับบีทาเก้นอ่าเรามาที่ยาคูก่อนเลยค่ะ ยาคูมีปริมาณทั้งหมด แปดสิบมิลลิลิตรค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ อืมออกรสชาติแบบ หวานๆ แล้วก็แบบ เป็นเป็นรสชาติยาคูอะค่ะทุกคนอ่าต่อไปเราจะมาบีทาเก้นกัน อันนี้บีทาเก้นนะคะบีทาเก้นก็ แตกต่างจากยาคูนิดหนึ่งค่ะคือบีทาเก้นอ่ะจะรสชาติออกนมๆจะไม่เปรี้ยวนำแต่เป็นนมผสมเยอะกว่าอ่าแล้วก็ยาคูมันก็จะออกเปรี้ยวๆใช่แล้วค่ะทุกคนปริมาณนมของบีทาเก้นมันเยอะกว่ายาคูค่ะอ่าชิ้นที่สองกันเลยค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็คือชิ้นที่สองซึ่งเป็นสาหร่ายเหมือนกันทั้งสองเลยอันนี้จะเป็นเถ้าแก่น้อยส่วนอันนี้คือมาชิตะ อ่าเรามากินเถ้าแก่น้อยกันก่อนเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงมันจะแตกต่างกับมาชิตะยังไง เดี๋ยวนะ โอ้ดูแผ่นสิ ชูรสน่าจะเยอะอยู่ อืมก็ กรอบรสชาติใช้ได้ ไม่ไม่ไม่เค็มมากเดี๋ยวต้องลองมาชิตะก่อน อ่าต่อไปนะคะก็คือมาชิตะ ทุกคนมีคำคมของมาชิตะก็คือมาชิตะแปลว่าอร่อยสาหร่ายอร่อยต้องมาชิตะใช่ไหม อ่าแผ่นขนาดแผ่นเท่ากันไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาชิตะจะแผ่นเล็กกว่านะแล้วก็แต่สีของมาชิตะมันจะดำกว่า มามาชิมกันเลย อืมทุกคน อันนี้ความคิดส่วนตัวนะสำหรับเรามาชิตะ จะเข้มข้นกว่าหอมกว่าแล้วก็ มันจะมี เค็มนำจะเยอะกว่าสาหร่ายเถ้าแก่น้อย โอเค ลองไปลองกันนะว่าอันไหนที่จะถูกใจทุกคนไปลองกันนะอ่ามาเริ่มชิ้นสุดท้ายของวันนี้กันนะคะก็คือเบนโตะกับทาโร่เบนโตะจะมีปริมาณทั้งหมดยี่สิบสี่กรัมส่วนทาโร่จะมีปริมาณทั้งหมดยี่สิบสองกรัมซึ่งมีราคายี่สิบบาทเหมือนกันนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้เราอะเลือกรสที่เผ็ดที่สุดมาเลยนะทุกคนอ่ะเราลองมาชิมเบนโตะกันก่อนนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เผ็ดไหมเนี่ย อืม เผ็ดนะ อันเนี้ยมันจะเผ็ดเลย แต่รสชาติโอเคกลมกล่อม ไม่เค็ม แล้วก็จะมีกลิ่นของผงบาร์บีคิวผสมด้วยนะอันเนี้ย อ่าดูอันต่อไปก็คือทาโร่ รสเผ็ดเหมือนกัน เขาเขียนหน้าซองว่าเผ็ดมากเลยนะ อุ้ย อุ้ยยังไม่ออกอ่ะ อืม ทาโร่อ่ะจะได้กลิ่นของเครื่องเทศมากกว่า ซึ่งเห็นได้ชัดเจนเลยว่าทาโร่อ่ะรสจะกลมกล่อมมากกว่า เบนโตะเบนโตะจะมีแต่รสเผ็ดเท่านั้น ส่วนทาโร่อ่ะจะรสแบบหอมเครื่องเทศมากทุกคนโอ้ต้องไปลองอ่ะอร่อยยี่สิบบาทเอง ต้องไปลองนะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับของสามอย่างที่รีวิวมานั้น เห็นว่าเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันก็คือรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนกัน แต่รสชาติอาจไม่เหมือนกันก็ได้ ไหนเพื่อนๆคนไหนลองชิม ลองกินแล้วมาที่ใต้คอมเมนต์กันนะคะ พูดคุยกันว่ารสชาติไหนเป็นแบบไหนสำหรับวันนี้ Pumpui Channel ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย